แต่มันออกรสเปรี้ยว
ว้าว
นี่คือมื้อเย็นของเรา
ไฮค่ะทุกคน อาทิตย์นี้นะคะบิวจะทำ What I Eat in a Week ให้ทุกคนดูค่ะ ฉบับคนที่กินทุกอย่างที่อยากกินนะคะ ของอร่อยเต็มไปหมด เราจะไม่กินของอร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟค่ะ แล้วก็ใส่นมนะคะ โอ้ สีสวย ประมาณนี้เลย มื้อกลางวันของวันนี้นะคะ ก็จะทำเป็นแบบเบรกเบาๆ ก็คือแพนเค้กเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแรปพักไว้ 15 นาทีนะคะ รอให้แป้งมันฟูแล้วเดี๋ยวเรามาทำแพนเค้กกัน ฟูอ่อนแบบไม่ได้ไฟ เจี๊ยะ มื้อนี้เรามาทำหมูสามชั้นผัดโคชูจังกันค่ะ ก็จะเป็นมีหมูสามชั้นนะกับหัวหอมกระเทียม แล้วก็มีแค่โคชูจังเลยนะคะ ที่บิวจะใช้ ตัวนี้อร่อยนะ เอาไปหาซื้อมาทำกินได้นะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไป ชุบเย้ เป็นชาผลไม้รวมค่ะ กับชานมไข่มุก วันนี้มื้อกลางวันของเรา รอส้มตำมาส่ง ส้มตำมาส่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นซุปหน่อไม้ใส่คอหมูย่างค่ะ แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าของโปรด ไปกินกัน
ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ แต่จะออกรสเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวไหม ถ้าไม่เปรี้ยวไปเอามะนาวมาเติม
ไม่หมายถึงแบบมันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อย
อร่อย
อืม
ใช่ไหม มื้อกลางวันวันนี้เป็น มาม่าค่ะ รู้สึกว่า ชอบรสนี้นะ อร่อยดีสำหรับคนชอบกินแบบ คาโบนาร่านะคะ เราก็จะต้มง่ายๆด้วยการใส่น้ำแล้วก็เอาใส่เวฟค่ะ 4 นาที กินมาม่าจนหน้าจะเป็นเส้นอยู่แล้ว โคเลโคเล โอ้
สีดำแหนบสีฟ้า ว้าวปาร์ตี้ดินเนอร์ครับ
อืม
ว่าร้านหน้าโฮมโปรแม่งก็ไม่มาขายสักที
อร่อยจัง
ว่าหมายแบบ
อืม
เจ๊ปอท
อร่อยมากเลยค่ะ ยำมาม่า
ำกันไหม
วันนี้เป็น แพนเค้กกับน้ำเต้าหู้
นี่ต้องดี
อืม
โอซาก้าไซส์5989ครับ หมูกระทะชาวีข้าวแปดเก้าไม่เอา
ยกเว้นตอนอาบน้
เราทำธุรกิจด้านนี้ไม่ใช่
ได้ของกินเต็มเลย
นี่คือมื้อเย็นของเรา จ้าดา
จุบ จุ๊บจุ๊บ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะอยากลองว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไหม
น่า อืมอืมอืม กินกันดูสิ เย้ <laughs> อุ้ยหยดหยดหยด กาแฟกับขนมจีบ 30 บาท 60 บาท น่ารัก หรือว่ากันแค่แบบนี้ ปลาหมึกย่าง อืม อร่อยอ่ะ หรือเพราะว่าเราหิว หิวแหละ